ໂອ້ ອັນນີ້ມັນຍ່າງໄງ ອັນນີ້ข้าวหลາມ ເຄື່ອງໃນໝູເນາະ ຂະໜົມ
ขนมถั่วงอก
ແຊບເນາະເອີຍ
อันนี้แท้ก็นมยัดไส้เนี่ย
ປາທຳມະຊາດເນາະນີ້ນະ ໄຂ່ເປັດເນາະນີ້ ຕອນເຊົ້າໆນະ ຈະມີຜູ້ຄົນມາເລາະຊື້ອາຫານການກິນຫຼາຍເລີຍນະ แต่ที่ว่าเป็นตลาดที่คึกคื้นเนาะอีกตลาดหนึ่งเนาะอยู่ที่ไชยะบูลีนี่นะแต่จะเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดอยู่ภายในแขวงเพิ่นจะเปิดทุกๆมื้อเลยนะ หน่อไม้ มีกุ้งมีหอย
ก็มีแล้วหนูยุคุนะลูกให้ของ ทำมากดเกิบเรา
ไข่เป็ด
ชื่อไข่โบ
ไข่เป็ด <laughs> เป็ดลาดเนาะ
เจ้า
โอ้ยป่าเนาะ สอนป่าป่าแม่น้ำ ป่าธรรมชาติเนาะนี่นะ มีหมูได้มีหอย อันนี้หอย โอ้ไข่เป็ดเนาะใหม่ๆนะ ไข่เป็ดลาดนะ อันนี้มันยังไข่มันยัง น่าจะเป็นไข่นะ มีไข่ปลา โอ้อันนี้ปลานิลเนี่ย ปลานิลน่องนะ นิลน่องปลาดุกโอ้ โตมันใหญ่ปลาดุกใหญ่เคยเห็นแต่ปลาคอใหญ่ อันนี้ปลาดุกใหญ่นะ โตมันใหญ่เลย ป่าเนาะ นี่ป่าเนาะไล่เลยเนาะ เอ้อยู่นี่นะขายป่า อันนี้ก็จะเป็นพืชผัก ຕອນເຊົ້າກໍຈະຄຶກຄື້ນເລີຍນະ จะมีผู้คนมาเลาะตลาดนี้หลายนะ
อ๋ออันนั้น
อันนี้ถั่วงอก
แม่นแล้ว
ผักเพีย
บ่ฟาร์มมาเลยมองเอามาเลยบ่ได้เจ็บมังกรเลย
เพียนะไปเฮ็ดก้อยเฮ็ดลาบนะแซ่บ ปลาคอ จะมีนอด้วยเนาะนี่ อ้าวเนาะ ไล่เลยพืชผัก มีมะเขือ หน่อไม้นะไล่คือกันนะมักแตงนะ นี่นะมักแตงก็แซ่บเลยเนาะมักแตงอ่อน
Aja kan
นี่นะมักถั่วผักกาด พืชผักเนาะมักหลายๆเลยพืชผัก ซึ่งว่าไชยะบูลีนะก็เป็นอีกแขวงหนึ่งเนาะที่มีพื้นที่ปลูกผักเนาะพืชผักนี่สะดวกสบายนะแล้วก็จะมีพื้นที่เหมาะสมปลูกเลยนะฉะนั้นจะมีพืชผักหลายเลยนะมักถั่วมีนะมักน้ำมักอึเนาะมักอึอ่อนโอ้อยู่นี่ขายเป็ดนะนี่เป็ดกาปลาดุกปลาดุกโตบางใหญ่นะ <laughs> ปลาดุกปลานิล มีป่านะโอ้ในเนี่ยงูงูนะมีป่าสบายดีเด้อเว้ยอันนี้หมูปิ้ง
เอง
แซ่บเลยนะไม้เท่าได้เนี่ย
ไม่7,000 3 ไม่สาวโดย
ไม้ 7,000 นี่นะ
แซ่บแซ่บอีหลี
หมูปิ้งแซ่บๆเลยย่างหลอกกันเลย
ลองชิมก็ได้
<laughs> เด้อนะหมูปิ้งมีข้าวหลามโอ้
ใจโอ้เงินเฮียเงินเฮียเงินไผเฮีย
มันบางข้าวหลามเนาะนี่
เอาแม่เอาซอยเด
บางข้าวหลาม
ล่ามเด้อบ้านมัน
เอ๋นะ ลามบังเขาได้เนี่ย
เออนี่ 10,000นี่10,000
บังเขาได้ มี10,000 15เนาะ
5,000นะแม่ซอยเด้
เออ
มันๆแซ่บๆ
10,000นะเดี๋ยวไปซื้อมันหนึ่งเนาะ อันนี้10,000วะ
เจ้าน้ำป๊อกน้ำป๊อก
ใหม่ๆวะ
ไม่ น้ำนี่
ใหม่
ป๊อกให้เท่าไหร่
ๆบ่ปอกก็ได้
เดี๋ยวถือว่าสิป๊อกให้ซิม
<laughs> 10,000 10,000กีบข้าวหลามเนาะ
เลย ลมกับย่านเลยบ่ตกเลยมันตกแล้วที่ย่าน <laughs> หกหกคนเนี่ย
เย่นะ
ใจ
ข้าวหลาม นะพืชผักฮะหลายหลายนะ นี่อันนี้ผักสลัดฮะ อันนี้เป็นมากยังไง แกงเนาะมะฮูดว่ะ อืม นี่จะมีหมักกล้วยเลยเนาะหมักกล้วยมันเผา ยามนี้เราจะมีมันเผา เผาไล่เลย ก็จะเป็นยามเพิ่นเก็บเกี่ยวมันเผานะ
มาลิ้นน้ำลังซื้อซะได้มากนั่น
มักแตง มักแตงอ่อน
ไปลิ้นว่ามีส่วนเนี่ยถึงว่าฟรีเลยไป
ไปตำเนาะแซ่บเนาะ
ว่ายเลย <laughs>
ตำมักแตง อันนี้กะหล่ำปีอ่ะ ให้เป็นโลปะ
ให้เป็นโล
โอ้โลเท่าไหร่เนี่ย
โล5,000
โลหนึ่ง5,000กีบ นี่ กะหล่ำปี
อันนั้นนี่
ซื้อประจานมาซื้อค่อยได้บัดนี้
โอ้อันนี้มีข้าวต้มเนาะ
ข้าวต้ม
เออข้าวต้มหมูปะ
ข้าวต้มหมู
อ่าข้าวต้มหมู
อันนี้แท้ข้าวนมยัดไส้เนี่ย
อันนี้มันยังกะ
ขนมยัดไส้
ขนมยัดไส้วะอ๋อได้นะได้นะ
อันละ1,000 กีบ
อันละ1,000 กีบอ๋อ
เอาเสื้อเท่าไหร่
เอา5,000จ้ะ
งานกับวัด
ขนมยัดไส้เนาะ ใส่มะพร้าววะ
ใส่มะพร้าว อย่างน้อยขนม
แต่แซ่บเลยนะ
โอ้เซฟเหรอวะนี่นะ
<laughs>
เอาเพื่อแหกหนึ่งเด้อ
โอ้ใจดี เพื่อให้อันหนึงเนาะ
เจ้าของมันไปอยู่เด็ก
เออ <laughs> บ่คาดขึ้นบ่ บ่ลุกขึ้นวะ
เจ้าของมันไปอยู่แล้วใครให้มัน
<laughs> เออนี่นะ
แค่เฝ้าแท้
โอ้เพิ่นว่าเจ้าของบ่อยู่ <laughs> คือให้เลย <laughs> นะใจดีเนาะขอบใจเด้อ นี่ อันนี้ก็จะเป็นข้าวต้มเนาะ
ข้าวต้มเครื่อง
ข้าวต้มเครื่องเนาะมีกันเนาะ อันนี้มันยังนี่
หมูแหนม
หมูแหนมอ๋อ
หมูแหนมคั่วหมี่
อยู่ที่ไซยาก็มีเนาะหมูแหนมคั่วมี
ฮะ
เอ
พวกมักกะบกใช่ด้วย
โอ้อันนี้มันมากยังไง
มักอื้อหน่อย
มักอืดน้อยโอ้โห
เหนียวโซ่
อย่างน้อยๆนึงเนาะไปเฮ็ดหยังกินเม็ดกินนะนี่
คั่ว
คั่วบ่
คั่วไอ้แกง
คั่วไปแกงเนาะแซ่บเนาะ โอ้อันนี้มันแกงยังวะเนี่ย มักกะบก ยังบ่เคยกินเนาะ
ลองว่า
<laughs> เนาะเป็นได้บ่เนาะ คล้ายๆกับแกนโชดินนี่เนาะ อันนี้นะสะอ่อนผักเนาะ ผักสลัด ผักสลัดนี่ไปยำนะแซ่บนะ นี่นะ
ยัดไส้
อ่า โอ้อยู่นี่มัน มันต้นมันด่าง อันนี้มันด่างนะ
ด่าง
ด่างแต่กิโลปะ
โล 15,000
โล 15,000
เอาไปเพิ่งกระได
โดยโลหนึ่ง 15,000 เป็นนึ่งเนาะ
เออนึ่งก็ได้ปิ้งก็ได้
นึ่งจีหรือว่าไปเฮ็ดน้ำว่านเนาะก็แซ่บคือกันเนาะโอ้อันนี้เป็นย่างในกุ้ง
กุ้งตัวกุ้ง
กุ้งแม่น้ำ
แม่นละบ่ะมีปูตัวปูตัวปลาพัน
กุ้งธรรมชาติ
ธรรมชาติ
สุดยอดเลยซอกกินย่างเนาะกุ้งแม่น้ำธรรมชาติเนาะนี่มักแตงนะสะอ่อนเนาะมักแตงนะมีแต่หน่วยงามๆเลยอันนี้ส้มผักนะส้มผักกาดอันนี้ไม่ย่างนะปั่นกวนเนาะปั่นกวน <laughs> แหนมข้าวเนาะ
6,000 5,000เลย
เอ้ามีขายขนมเนาะจีนขนมขนมข้าวปาดเนาะข้าวปาดเนาะปาดเอาแซ่บนะนะ
ยิ้มได้ใกล้ยิ้มได้น้ำพุ้นน้ำเบ่งได้ต้องกองยิ้มดีๆเลย
ดีนะขนมเนาะแซ่บเนาะขนมขนมจีนข้าวนม
แม่เรายืด
อันนี้ตีนไก่นะ
ตีนไก่
ตีนไก่เอันนี้ขนม
เขาสั่ง
มันต้นมันต้นสร้างขายาสังขยามันต้นค่ายไหนได้เนี่ยอันหนึ่งเท่าไหร่
เนี่ยอันละพัน
อันละพันอ๋ออันนี้อันละพันนี่นะเอาตัวนี้อันหนึ่งอันนี้หนึ่งมันต้น 5,000 ขนมสังขยา
เครื่องหน้าไก่เขาบักงามๆเด้เมื่อกี้บ่มาถ่ายเอาเด้เครื่องหน้าไก่เขาบักหลายๆงามๆเบิดแล้วแต่ตีน
<laughs> เปิดแล้วแต่เช้าเลยเนาะ ตลาดนี้เปิดแต่เช้าเลยเนาะ
แม่น5 โมง
ห้าหกโมงเนาะ
5 โมง
จะมีผู้คนเนาะมา
5 โมงเช้าเขาจะ
ออกตลาดแต่เช้า ขนมแซ่บมาสั่งขยะมันต้น เอ๋นี่นะอยู่นี่จะมีหมกนะเป็นอาหารสุกเนาะหมกมากเผ็ดไข่นี่มีป่าเลยเนาะโอ้อันนี้ลาบ อันนี้ลาบเนี่ย
ลาบเป็ด
ลาบเป็ดอ๋อเด้แซ่บเลยลาบเป็ดออล่ามอันนี้ออล่ามเนาะใส่สักคานมาไม่ได้ใส่เหรอ
บ่ได้ใส่อะ
ออล่ามไก่อ๋อ
แม่นเลย
โอ้ออล่ามไก่เนาะแซ่บเลยเนาะแซ่บเลยเนาะอันนี้ซามูเนาะ
หมกไข่อันนี้หมกปลา
ซามูมีอัวมักเผ็ดใหญ่เนาะยอดเลยมีไส้อั่วเลยเนาะอั่วหมูอ๋อนี่ก็แซ่บโอ้อันนี้มันย่างไหน
สมมุติ
ส้มหมู
จ้ะ
เอ้ยแซ่บเลยเนาะเอาค่ายน่ะได้เนี่ย
ต้น10,000
ตอน10,000นี่เนาะส้มหมูยอดเลยอาหารการกินนะไอ้หมกปลาหมกปองสดนะไข่ปลาเนี่ยอาหารแบบบ้านๆเนาะอยู่นี่เนาะนี่
กินเขา
ถ้าอยากชิมอาหารแบบบ้านๆพื้นเมืองก็ต้องมาที่ตลาดเช้านี้นะอาหารสดแซ่บนะมีหลากหลายให้เลือกเลย
ยอบ่กวนมะขาม
หย่อหมูนะกวนมะขามก็มีนะ เอออันนี้มันย่างในจีนปลา จีนปลาแคบหมู อันนี้มันยัง ปอด อ่า ปอดงัวปอดควาย อ่า <laughs> อ๋อเด้อยู่นี่นะขายขนมหวานเนาะ
เป็นไร
เต้บักละลายเลย
ขนมเด้อขนม
แต่แซ่บเนาะ
มันหอมหอม5,000ลูก
เออ
10,000ผู้ปัดผู้มามัด5,000
อู้ขนม
กวนมัก นมบาบินเด้อ
เอบาบิน
ธรรมศาสตร์
มาคือ
ธรรมศาสตร์ บาบิน
<laughs>
10,000นะ
แต่แซ่บเนาะโอ้บักละลายเนาะอยู่นี่เนาะ ที่ อืม แซ่บเลยมันต้นก็มีข้าวนมข้าวปาด เอหลายอย่างเนาะ เดแนวแต่แซ่บเลย
อัน15กับสาวเอาตอนถ้าเราเอาสาวบ่
โอ้ก็มีค่ายอันข้าวปุ้นเนาะ เออ
โดยขปุนเด้อ
ไม่แซ่บๆเออเครื่องในหมูเนาะ
แซ่บแซ่บ โดย
อ้าวนี่เนาะกลางหม้อสดๆอย่างนี้นะ
ตลาดสด
อืม ขายซื้อไปกินอยู่บ้านก็ได้เนาะนี่ นี่นะนั่งกินนี่ก็ได้นะมันจะมีโต๊ะให้นางเนาะ
นี่ก็ได้
เออ แซ่บเลย อยากกินอาหารสดๆประจำเมืองนี่เนาะต้องมาเลาะที่ตลาดเช้าเนาะ
เอาแล้วนะมืดอันนี้นะ
มีโต๊ะให้นางนะนางกินอยู่นี่ อู้เลย ขนม
ขนมหัวงอก
แต่แซ่บเลยเนาะ ค่ายหนาได้เนี่ย
ถุง5,000
ตรง5,000
เอาจากถุง
เอ้ยเอาไปสิบมึงเนาะเอาท่งหนึ่งเนาะ
ซีแม่ แซ่บขนมหัวงอกอะ
แซ่บบ่ แซ่บเนาะเป็นว่า
แซ่บอันนี้เป็นมันต้นอันนี้
อ๋อ
เอามันต้นถุงหนึ่งเนาะ
เอาตัวนี้
หัวงอกถุงหนึ่งเนาะไปซีเบิ้ง
เอาแต่ท่งว่าเอาฝนกันนะตัวฝนกันมีซ่องซี่แมันบ่
อันนี้
โอเค
มันต้นถุงหนึ่งบ่ไปซีเบิ้งมันต้น
มันต้นเอาแล้ว
เอาละเนี่ย
โดยมีนะ <laughs> โอเค โอเคเนาะแซ่บเลย อ่าไล่แท้เนาะนี่นะ
ไปล่วงพระบางมาจะบ่พลาดเนี่ยขนมนี่
อื มเลย
มีเท่าได้เอาหมดก็จะเอาไปตอนพี่น้อง
นี่ โอ้ แซ่บเนาะ
ไอ้แซ่บขนมพื้นบ้านเนี่ย
เดี๋ยวนะจะมีข้าวปลาแดงเนี่ยนะมีหลายซีซั่นเนาะ
เจอ ขนมสัน
อ่า
เอาจากพวกเลือกเอาเด้อ
เห็ดใหม่ๆสดๆอยู่ ดีนะ มีข้าวปลา
นี่ขนมหม้อแกงมะครัว
อืม โอ้อยู่นี่ส้มปลาแซ่บเนาะส้มปลานี่เด้เด้ส้มปลาโอ้ส้มปลานะมีหลายๆนะมีส้มผักปลาส้มผักมีซีนแห้งเอ้ยยอดเลย
เดี๋ยวนุ่นเด้อ
นี่นะผันเมียง
เคยผันเมี่ยงสั่งขาย
สังขยาเด
โอ้นี่ขนมสังขยาโอ้แซ่บเนาะเอ้
า เจ้า
ย
มาอุดหนุนแดจากห่อซ่องห่อแด
ค่ายเนาะได้
ห่อหนึ่ง5,000 กีบ
ห่อหนึ่ง5,000อ๋อสามารถเอาป่นกันได้บ่เข้า
เจ้า ได้เอาเท่าใด
โอเคเอาป่นกัน
เอา10,000เลยบ่เอา
10ก็ได้โอเคเอาข้าวกำกับอันนั้นข้าวห่างโอเค
เอาห่างเนาะ เจ้า
เอ๊นะแซ่บเนาะห่อใบตองเนาะ
ห่อใบตอง
สังขยาเมืองไชยบุรีนี่นะ Pailinsai ก็จะขอลาคลิปนี้เนาะไว้เพียงแต่เท่านี้ก่อนแล้วก็ขอขอบใจทุกๆท่านทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาสบและติดตามมาตลอดแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสบายดี